ตั้นไม่เอาตัวใหญ่มาไป
ต้าไปทำบุญดิไป
ตั้น
เออ มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น
มาแล้วมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นน้อยมากไม่ได้ว่า
มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นแล้วแต่กีตาร์
ตั้นไปทำบุญไปให้10อะไรกัน
20ก็ได้ลูกพระท่านไม่ว่าเอาใส่กระเป๋าไว้เอา 50
แม่มานั่งแม่มานั่งนี่ขาไม่ดี แม่อย่าไปโดนชนนี่หนูนะ
ให้กีตาร์แล้วกีตาร์ไปทำเอง
อ่า
เออ
ใส่รองเท้าหลวงพ่อ
นึกถึงการ์ตูนเนาะคือมาอย่างเงี้ยการ์ตูนกล้า
ตั้นเอาคนละมุมกับแม่มาตรงนี้ก็ได้
อืม
พ่ออันใหญ่ไปแล้ว
ข้างหน้ามันยาวไม่เท่ากันพ่อ
อ๋อจะไป
ยาวไม่เท่ากัน
ที่ไหน
แค่นั้น
ที่ตั้นจะไปอยู่มุมไหน
ตรง
เนี่ยจะอยู่มุมนี้ก็ได้
แล้วเอาโทรศัพท์ถ่ายอะไร
โทรศัพท์ถ่ายวีดีโอ
แล้วกระเป๋ามา
ไหน
อ๋ออะไรนั่งอยู่นั่งนั่ง
นั่งอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆ
เกือบจะ
แล้วอยู่มาหาแม่มานอนนี่
เออนั่งเก้าอี้ข้างล่าง
นอนนี่ นั่งนี่ มาหาแม่
ถ่ายตรงนี้ก็ได้
ขอถ่ายให้ป้าหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปไปดูเหรอ
มานอนแล้วนั่งฟังพ่อ
นั่ง
ป้า
เออ
มาตั้งยี่ด้วย ถ่ายให้ก็ได้ให้ยูทูบเบอร์คนถ่ายให้ก็ได้
นี่ไปตรงนู้นใกล้ๆนี้
เห็นหลวงพ่อไหมคะ
ทางไหนฮะ
เห็นค่ะเห็น เอาหลานด้วยเนาะ
ขอพิกัดด้วยมันจะได้รู้
โทรศัพท์มา
โอเคไหมคะ
แล้วก็หลบมีต้นไม้
อืม
ด้วย หายกัน
โอ้ท่านบอก ว่า อันนี้เสร็จแล้วก็ไปบนได้เลย ถ้าเกิดว่าค้างมันจะดึงกัน ท่านบอกเลยเออ
ไปทำใหม่
ประมาณ
จะรู้
รู้มันจะพูดเลยนะ
อืม เออรู้
ก็จะนั่งข้างบนด้วย นั่งข้างบน
เอาตก
นั่งข้างบน
แดดนะ
คุณยาย เอาอีกมาอีกข้างหนึ่งเออดีเอาหนึ่งสองก้มหัวนิดนึง ก้มหัวนิดนึง ค่ะ
ไม่มันใกล้มันเบลอตรงนี้เฉย
อยากสวย ได้หลานด้วยเนาะ
ได้อยู่เนาะ
อ่ะได้อ่ะ
เนี่ยทำหัวยีมวนไว้อ่ะ
ข้างใน
อยากจุดมาร์กเรา
เออจุดมา เห็นครั้งที่แล้วก็เห็นหัวพ่อแล้ว
นั่งไหมล่ะนั่งเลยไหมล่ะ หรือ จะนั่งเก้าอี้นั่งบนหินไหม
นั่งเลย
ตัวยังลูก ไปเลย
เราอยู่ในช่องกอชัย
ถ่ายดูแดดส่งนะ
วันนี้เราจะมา
โตนี่ ยายแต่งชุดขาว
ฤาษี
ถ้าหนูมาจะแต่งชุดขาวมาหาปู่
ว่า ไม่
จะมาตัดใหม่ก็ได้ให้ลบตาโตตัดให้ก็ได้ พอลบตาโตแต่งชุดตรง ว่าตัดชุดขาว ให้ ตาโตจะได้มีเพราะตาโตก็ไม่มีบารมีเลย เห็นพระมา
นี่แรง
เฮ้ยหนูจะเข้ายูทูบกับปู่
ใช่
เอ๊ะมันจะไหวไหม หนูจะมาเป็นอาจารย์แทนปู่หรือเปล่า
รับสมัครไหมล่ะ
น่ารักเลย
มันยังไม่ครั้งใช่ไหม
พูดใกล้ๆนี้
คน
ยังไม่ครั้ง
เป็นยาก
ไม่ยากเนาะ
คนอื่นเขาขุน
ต้องเป็นยูทูบเบอร์นะ
กาแฟ
พื้นมันไม่นั่น
อายุวันละแก้วละแก้ว
พื้นมันไม่ดีเดี๋ยวล้ม ถึงว่าน่ะพื้นมันไม่ดี
ไปวางไว้ เฮ้ย เอามาทำไมเนี่ย
อ๋อเอามานี่ มันมีสายด้วยอ่ะสายในกระเป๋าแม่พี่คิว
อย่าลืม เดินไปเอาเองได้
เดี๋ยวแม่ไปเอาเอง
วันนี้ตามมาหาคนหนึ่งนะเขานั่งคอยนอนคอยว่าอะไร หนูน้อยจะมาน่ะเขาใหญ่เลยน้อย เรื่องไอ้คุณน่ะ
ไป
รู้จัก
น้ำ
ยึดตั้นไปช่วยน้ำไป เออ แม่ดูให้หน่อยนะอย่าให้ใครโดนนะ เอาไปจับอย่าให้ใครโดนนะเฉย
เออจะไปดูก่อนเลยสามเรื่องเลยไป กูอนุญาตให้ไปดูโน่นดูไปดูดูสามเรื่อง ไปดูว่าแมคโคร น่ะมันล่างแบบไหนเนี่ยเราก็ไปขอไอ้ พวกไอ้ยศเนี่ย พวกไอ้เด็กเวรเนี่ยนะมันเคยล่างแมคโครให้ปู่เลย
เนี่ยสวยเลยต้องบอกว่าสวยฉันยังโดนไอ้นั่นเลยเอาใหม่น่ะ
แล้วปู่ก็หันมันไปเลย คนไม่ใส่ยังมา
เนี่ย มันลายเลยเอาใหม่
อ๋อกั้นเอาไว้
ลาย นี่ลายคุณดู
ห่างๆเลยก็ได้ เอาพวกโยม ไปดูได้ไป
พี่ชาไปไหนมา
อ้าวไว้ไหนล่ะ
ไปเลยไปเลยไป
เอาเลย
ดูเลยกูอนุญาตแล้วไปเลย
เผื่อหมด
ไปเลย
จะไปตั้งไงอ่ะ
ใจสปอยแล้วใกล้เรื่องเรา
ดีแล้วจ้ะ
ถ่ายกับหลวงพ่อ
สนใจแล้วเนาะ สนใจแล้วถูกใจแล้ว
ระวังเด้อระวังเดินดีๆเด้อแล้วถ้าเกิดว่าร้านกูพิการขึ้นมาในหลวงไปเรียนต้องคอยช่วย ต้องหาเรื่องอยู่
นั่งตรงนั้นนะมันร่มดี
นั่งนั่ง นั่งนี่ก็ได้
จ้ะ
ดี
ใช่เหรอให้แม่เนาะจ้ะ เออ ดูทุกช่องดูทุกวัน
อิว
เออ แล้ว นั่งนี่ลูก อันนี้ให้ยายนั่ง ไม่เป็นไรอะยายนั่งเลยค่ะยายนั่งเลย
นี่ก็ได้
นั่งไหนก็ไปแล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
โอ้
เดี๋ยวเอาหลบมาให้พี่ตั้งนั่ง
ย้ายเพิ่นอยู่ในโบสถ์จะไปหาเพิ่นแล้ว มาจากทางไหน ไปมาใหม่ก็ได้ ทางหน้ามาจากทางไหน
<laughs>
โอ้บุรีรัมย์ วันนี้
หลวงพ่อแดง
ที่มาอยู่7-8 คน อ้าว
เดี๋ยว
อ้าว
มันก็ซูมออก
ทำไมมาคนละสำนักเลยเนี่ยล่ะ หรือว่าไปละโรมกันมาใช่ไหม
เวลาลงไปรับกันมา
ไปโรมกันมา โอ้โหดีแล้ว
มาจากขอนแก่นเช้าเลย
อ๋อมาจากขอนแก่นนะคะ
ใช่จ้ะ
จ้ะ
เขามีเรื่องเล่าอ่ะมีเรื่องเล่าอ่ะลูกหลานให้ฟัง เพราะว่า เวลาเราสร้าง ปราสาทหินนี่ เราก็จะไปเห็นแต่ของโบราณ แต่เราก็ไม่เคยรู้ว่า เบื้องหน้าเบื้องหลัง ของการก่อสร้างปราสาทหินสมัยโบราณนั้นเขาสร้างกันยังไง ก็เลยมีโอกาสก็เลยเล่าให้ฟัง <laughs> พอเล่าให้ฟังแล้วก็ ใครที่อยู่เบื้องหลัง ใครที่อยู่เบื้องหลัง และก็เป็นผู้ให้ เจตนาการก่อสร้างเนี่ยหลวงพ่อก็จะเริ่มถ่ายทอด เรื่องเล่าไป ทีนี้ปราสาทสมัยโบราณเนี่ยมันก็มีเยอะ แต่ว่าความเยอะในสมัยโบราณนี่เนี่ย มันจะไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับตรงนี้ เพราะบางหลังก็เล็กๆน้อยๆหินประมาณจาก300กว่าก้อนก็แค่นั้นแหละ นับไปแล้วก็เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ เขาเรียกว่าลัทธิพราหมณ์หรือว่าศาสนาพราหมณ์ แต่การก่อสร้างในครั้งนี้นี่ ก็จะเป็นการก่อสร้างที่ใหญ่ แล้วก็กินเวลา กินเวลายาวนาน แล้วก็สร้างให้เป็น มรดกอันล้ำค่าในพุทธศาสนา แล้วในขณะเดียวกัน ก็จะเล่าเรื่องราวในการก่อสร้างแต่ละวันแต่ละเวลาเข้าไป อย่างเวลาลูกหลานที่เดินทางมานั่งอยู่อย่างนี้นี่ ส่วนหนึ่งก็คือ ทวยเทพเทวดาได้ไปชักชวน ให้บรรดาลูกหลานทั้งหลายเนี่ยได้มีโอกาส คือมาร่วมสร้าง เพราะว่ามันต้องใช้ทุน ใช้เวลา แล้วก็ใช้ทุนทรัพย์เนี่ยจำนวนมาก แต่ว่าเวลาสร้างไปแล้วมันก็คือสมบัติของพุทธศาสนานั่นแหละ หลวงพ่อก็ไม่ได้ยกหนีหายออกไปไหนหรอก ก็เป็นสมบัติของพุทธศาสนา เพราะว่า
หนูมานั่งเลยนะลูกเดี๋ยวคุณยายไปเข้าห้องน้ำก่อนจะได้มาฟังงาน
ในประเทศไทยเนี่ย คือเราไม่เคยมีปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่
เอ้า มาแล้วเพื่อน
เหมือนกับเมืองเสียมเรียบในปัจจุบัน เพราะว่าปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ในเมืองเสียมเรียบนั้นเนี่ย เป็นราชธานีของ พวกวรมัน ซึ่งจริงๆแล้ว แต่ถ้าพวกวรมันเนี่ย จะทำการก่อสร้างปราสาทหินครอบกันเนี่ย มันก็ต้องใช้คนเยอะใช้เงินมาก โอกาสที่จะสร้างให้มันยิ่งใหญ่จริงๆมันก็ยาก ฉะนั้น ทั้งคนทั้งเงิน ไปรวมอยู่จุดเดียวกันเลยดีกว่าสบายใจดี ในที่สุด ปราสาทหินก็เลยถูกสร้างขึ้นมา บนแผ่นดินเมืองอินทปัตนครในสมัยโบราณนี้เนี่ยอย่างเอาจริงเอาจัง อันนี้คือเรื่องราวในสมัยโบราณ แต่พอย้อนกลับมา 1,000 ปีขึ้นมา แผ่นดินนี้ก็ต้อง ได้ทำการก่อสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในยุคปัจจุบัน แต่ก็จะต้องใช้เวลาก่อสร้างถึง200 กว่าปี ฉะนั้น ไม่ว่าใกล้ไม่ว่าไกล ที่ดันด้นเดินทางมาบางคนบางลูกหลานก็ ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอบารมี ให้สมหวัง และจะได้นำปัจจัยเงินทองนี้เนี่ยมาร่วมสร้าง เพราะว่าโครงการนี้นี่ จะใช้เวลาก่อสร้างเนี่ยนาน แล้วก็ใช้ทุนเยอะ แล้วก็สร้างไปแบบ จนกว่าจะครบ กำหนดนัดหมาย แล้วต่อจากนั้นก็ พอเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถือว่ายุติแหละอีกคราวนี้ จะไปเริ่มต้นอีกก็ต่อเมื่อ 1,000 ปี
อืม
1,000 ปีก็จะมีการก่อสร้างอีกครั้งหนึ่ง แต่บางคนก็ ถ้ามีบุญบารมีสัมพันธ์กัน เราก็ไปร่วมเกิดกับการก่อสร้างในครั้งนั้น เนี่ยประมาณอีกนัง 1,000 ปี แต่ถ้าบุญกุศลมันตกเลี่ยเสียหายหรือว่ามันขาดไป อนาคตก็ถือว่า มันเป็นเรื่องของอนาคตไป แต่พอมาในวันนี้ เรามีชีวิตเรามีลมหายใจสร้างก่อนเลย ไม่ต้องไปลังเลสงสัยมันสร้างก่อน ก่อนที่ว่ามันจะแก่กว่านี้ <laughs> เพราะถ้าแก่กว่านี้แล้วก็จะได้ไม่ต้อง เราในอาศัยเราทำแล้ว ถ้ามันจะแก่กว่านี้ยังไงก็ค่อยว่ากัน มีใครเขาจะถามอะไรบ้างไหม
อืม
หรือว่าเขาวิจารณ์ <laughs> นี่ขนาดหลวงพ่อเล่าไปอย่างนี้เนี่ย พอหลวงพ่อเล่าไปเล่าไปก็จะมีคนที่เขาฟังหลวงพ่อนี้นี่ เขาก็จะว่าหลวงพ่อนี้นี่ พูดไม่ตรง พระไตรปิฎก <laughs> พูดไม่ค่อยตรงพระไตรปิฎก เขาเรียกว่านอกเหนือพระไตรปิฎก แต่จริงๆแล้วนี่ เรื่องของพระไตรปิฎกนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนในสมัยโบราณ เขาเรียกว่าพระอรหันต์ในสมัยโบราณเนี่ย ท่าน ไปมีบุญสัมพันธ์กันกับพระพุทธเจ้า แล้วก็มีข้อคิดข้ออรรถข้อธรรม ไปทูลถาม จนเป็นเหตุทำให้พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงธรรมะ
นี่ไง
อยู่ในพระสูตร